สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษ์ก็จะมาคุยในเรื่องวิธีแก้กรรมสะเดาะเคราะห์ตอนจบเลยนะคะ เป็นวิธีแก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูถึงโลกใบนี้กันก่อนนะคะ โลกนี้คือทะเลทุกข์ ทุกคนอยู่ท่ามกลางทะเลทุกข์ ถ้าหากขาดสติปล่อยให้ร่องลอยไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งไม่เห็นฟากฝั่ง ยากที่ช่วยเหลือตัวเอง คนรวยก็มีความทุกข์ใจแบบคนรวย คนจนก็มีความทุกข์ใจแบบคนจน มีแต่เทพเทวาบนสวรรค์เท่านั้นที่ไร้ทุกข์ เสวยแต่สุขอย่างอิสระเสรี ท่านทั้งหลายถ้าไม่เชื่อลองดูเวลาที่ทารกน้อย ครบกำหนดคลอดออกมา ชมโลกก็ร้องอูแวอูแวไม่ยอมหยุด ก็เพราะรู้ว่าได้ตกอยู่ในห้วงทะเลทุกข์แล้ว ดังนั้นถ้าท่านผู้หลงลืมตัวทั้งหลาย ต้องการจะหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ จำต้องละทิ้งความโลภความอยาก บำเพ็ญธรรมแสวงหาอริยผล เพื่อให้หลุดพ้นจากความเกิดความตายมุ่งสู่แดนนิพพาน ชาติต่อไปไม่ต้องตกอยู่ในวัฏสงสารอีก ชาวโลกทั่วไปเมื่อทำความดีครั้งใด ก็จะเกิดความสุขใจ เมื่อทำความชั่วครั้งใด จิตใจก็จะทุกข์ร้อนไม่เป็นสุข เหตุนี้จึงได้ชื่อว่า คนดีขึ้นสวรรค์ คนชั่วตกนรก คนดีย่อมสบายใจ คนชั่วย่อมทุกข์ใจ เรามาจะมาคุยกันในถึงวิธีการแก้กรรมสะเดาะเคราะห์กันต่อนะคะ ชาวโลกมักสร้างเวรกรรมโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นถ้าจะหลีกเลี่ยงจากเวรกรรม ก็จงอย่าก่อเวรสร้างกรรม หรือเบียดเบียนคิดทำร้ายผู้อื่น ไม่หาเรื่องหาราวหรือปั้นน้ำเป็นตัว วิพากษ์วิจารณ์ นินทาว่าร้ายผู้อื่น รู้จักให้อภัย อดกลั้นอดทน อ่อนน้อมถ่อมตน ก็จักไม่มีเวรกรรมต่อกัน หรือถ้าหากมีหนี้กรรมที่สร้างจากชาติปางก่อน ตกทอดถึงชาตินี้ เจ้ากรรมนายเวรก็ย่อมจะมาทวงคืน ดังนั้นผู้มีหนี้กรรม ถ้าไม่ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็มักไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ชีวิตมีแต่ปัญหาอุปสรรคนานา หรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บ หรือเสียทรัพย์เป็นต้น ถ้าจะแก้เวรกรรมของชาติก่อน ก็จงอย่าได้โทษฟ้าโทษดิน ไม่ใจแคบ คับแคบตระหนี่ถี่เหนียว ตั้งหน้าตั้งตาทำความดี หมั่นสร้างบุญกุศล ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อเอากุศลนี้ไปไถ่บาป จึงจะสามารถแก้เวรแก้กรรมหรือสะเดาะเคราะห์ได้ ภาษิตที่ว่า เวรจงแก้แต่อย่าก่อ เมื่อสร้างกรรมใดกรรมนั้นจักเป็นเงาตามตัว แม้จะไปวอนพระเจ้ากรรมนั้นก็ไม่อาจแก้ได้ มีแต่การทำความดีสร้างกุศลเท่านั้น เช่น พิมพ์หนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะแจก บรรยายธรรมชี้แนะให้คนละความชั่วทำดี ผลบุญเหล่านี้แรงมาก เบื้องบนจึงจะสามารถอนุญาตให้นำบุญนี้มาลบล้างเวรกรรม เมื่อนั้นหนี้กรรมต่างๆก็จักหมดไป บุญกุศลคืออริยทรัพย์ ชาวโลกรู้จักแต่ทำการค้าเพื่อเพิ่มทรัพย์สมบัติเก็บไว้ให้บุตรหลาน ไม่รู้จักสร้างสมบุญบารมี เพื่อให้มีความร่มเย็นเป็นสุขแก่บุตรหลาน ทรัพย์สมบัติเป็นรูปธรรมที่มองเห็น บุญกุศลเป็นอริยทรัพย์ที่มองไม่เห็น การเก็บทรัพย์สมบัติไว้ให้บุตรหลาน ก็ไม่แน่ว่าบุตรหลานจะสามารถรักษาไว้ได้ ถ้าหากบุตรหลานอกตัญญู ไม่สืบทอดเจตนารมณ์ รู้แต่ใช้รู้แต่ผลาญ ไม่ยอมประกอบอาชีพ การเก็บสมบัติไว้ให้บุตรหลานมากเกินไป กลับจะเป็นโทษแก่บุตรหลาน ภาษิตว่า สอนลูกหนึ่งวิชา ดีกว่าให้ทองพันตำลึงแก่ลูก ซึ่งเป็นการเตือนใจพวกปู่โสมเฝ้าทรัพย์ การสร้างกุศลเพื่อให้บุตรหลานเจริญ เป็นอริยทรัพย์ที่มองไม่เห็น ผู้ที่สร้างสมบุญกุศล ย่อมได้บุตรหลานที่ดีฉลาดและกตัญญู เป็นเกียรติแก่วงตระกูล ภาษิตกล่าวว่า ลูกหลานมีบุญวาสนาของเขาเอง อย่าเป็นวัวเป็นควายให้ลูกหลาน ดังนั้นจงให้ความสำคัญแก่อริยทรัพย์ที่เป็นนามธรรม คือบุญกุศล อันหนึ่งการทำบุญสร้างกุศล พึงจำไว้ว่าปัจจัยเงินทองหรือสิ่งของที่บริจาคจะต้องได้มาอย่างบริสุทธิ์ถูกต้อง ไม่เป็นเงินที่ได้มาโดยการประกอบอาชีพต้องห้ามดังนี้ หนึ่ง ค้าขายมนุษย์ สอง ค้าขายสัตว์มีชีวิต สาม ค้าขายอาวุธ เอ่อ เป็นเครื่องมือฆ่าประหัตประหาร สี่ ค้าขายยาพิษ ห้า ค้าขายยาเสพติด ของมึนเมาอันทำลายสติและชีวิต มิจฉาวนิชา การค้าขายห้าอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติมิให้อุบาสกอุบาสิกากระทำโดยเด็ดขาด กรรมกำหนด พี่น้องมีอะไรหน่อยก็ทะเลาะวิวาท พี่ไม่ยอมผ่อนปรนน้อง น้องก็ไม่เคารพยำเกรงพี่ เป็นเพราะชาติก่อนต่างขาดเมตตาธรรม ข่มเหงรังแกกัน ชาตินี้ต้องมาเกิดเป็นพี่น้องกัน หรือมาแย่งสมบัติกัน พี่น้องต้องกลายเป็นคู่แค้น สามีภรรยาที่ชอบทะเลาะวิวาทกัน เป็นเพราะชาติก่อน ภรรยาคิดร้ายต่อสามี หรือสามีข่มเหงภรรยา จึงเป็นเวรกรรมต่อกัน ชาตินี้จึงต้องมาเกิดเป็นสามีภรรยากันอีก หรือฝ่ายหญิงมาเกิดเป็นชาย หรือฝ่ายชายมาเกิดเป็นหญิง เพื่อใช้หนี้กรรม ที่ชาตินี้กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก หรือแก่ชราไร้บุตรหลานดูแล เป็นเพราะชาติก่อนทำแท้ง หรือฆ่าทารกแรกเกิด ชาตินี้ต้องอยู่คนเดียวเป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้เกิดเป็นทาสหรือคนใช้ ต้องถูกข่มเหงรังแก เป็นเพราะชาติก่อนทาส เป็นเถ้าแก่หรือเป็นนายหญิง ใจคอคับแคบโหดร้าย ชาตินี้จึงต้องกลายเป็นนายบ่าวอีก แต่กลับกันเพื่อเป็นการชดใช้หนี้กรรม ที่ชาตินี้อยู่สุข อยู่อย่างไม่สุขสบาย ยากจนลำบากกินไม่อิ่มท้อง เป็นเพราะชาติก่อนไม่รักธัญญาหาร กินทิ้งกินขว้าง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ชาตินี้จึงต้องลำบากยากจน คิดทำการใดก็ประสบแต่ความล้มเหลว อันเป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้อายุไม่ยืนมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอ เป็นเพราะชาติก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไร้เมตตาปราณีต่อสัตว์ ส่งผลให้ชาตินี้ถูกตัดทอนอายุไข ต้องรับทุกข์ทรมานจากการเบียดเบียนของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป็นกรรมสนอง ที่ชาตินี้แม้จะใฝ่ธรรมะมุ่งหลุดพ้น ไม่กล้าทำชั่วแม้แต่น้อย มุ่งทำความดีขัดเกลาตน แต่ต้องมีภาระผูกพันทางครอบครัวมาก ไม่อาจปลีกตัวพ้นจากภาระหน้าที่ เป็นเพราะชาติก่อนติดค้างหนี้สินเขายังไม่ชำระ หรือยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณเขา ชาตินี้จึงต้องชดใช้หนี้กรรม ดังนั้นแม้ใจจะใฝ่ธรรมะ คิดบำเพ็ญธรรม ก็ไม่อาจปลดเปลื้องพันธนาการจากทุกข์นั้น จึงกล่าวได้ว่า ที่ชีวิตในชาตินี้ไม่สมหวัง เป็นเพราะวิบากกรรมจากชาติก่อนเป็นมูลเหตุ วิบากกรรมเหล่านี้ต้องกำจัดให้สิ้นเสียก่อน โดยการสร้างบุญกุศล คิดทำการใดจึงจะราบรื่น ไร้อุปสรรคขวางหนาม แต่ถ้าไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ชาตินี้ยังคงสร้างสมบาปกรรมต่อไปอีก ทุกภพทุกชาติ ก็จักชดใช้ไม่รู้จบสิ้น ขอให้ทุกๆท่านทั้งหลายพึงสังวร กรรมไม่ดีที่หนักที่สุดจนถึงกับห้ามมรรคผลนิพพาน คือกรรมไม่ดีที่ทำต่อพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ และมารดาบิดา ก่อนจะทำกรรมใด ขอให้น้อมใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ทรงเสียสละลำบากเพียงไหน เพื่อสอนให้เชื่อกรรม ไม่ให้ทำกรรมที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ทำแต่กรรมดี กรรมดีทางใจที่ควรพร้อมกันทำให้เกิดขึ้นเพื่อบรรลุความสุขสวัสดีทั้งของตนเองและของประเทศชาติคือ ความมั่นคงในพระคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธบารมีนั้นยิ่งใหญ่ไพศาล แผ่ไปทุกหนทุกแห่ง ทุกเวลานาที พึงพร้อมกันน้อมใจรับฟังด้วยการรำลึกถึงพระพุทธองค์ว่า พุทโธ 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 ในทุกเวลานาทีที่ไม่ได้มีภาระอื่น จะนั่ง นอน ยืน เดิน พึงเอ่อพร้อมกันทำ อย่าได้ว่างเว้น และทุกคนทำได้ ทุกคนมีเวลามากมาย ในรถที่ติด ในที่นอนไม่หลับ ในงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากมายนัก ในเวลารับประทานอาหาร การภาวนาพุทโธไม่ใช่งานหนัก ไม่ใช่งานยาก แต่มีคุณมหาศาลเกินกว่าจะมีผู้ใดบอกได้ถูก ผู้ใดทำผู้นั้นจะได้เข้าใจด้วยตนเอง จึงขอให้ทำเพื่อหนี้ผลแห่งกรรมไม่ดีที่ไม่อาจรู้ได้เห็นได้ ว่ากำลังจะเกิดแก่ชีวิตในวินาทีใด และร้ายแรงเพียงไหน เช่นที่ได้เกิดขึ้นให้เห็นอยู่แล้วทุกวันนี้ ตั้งจิตขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรม ต่อผู้เป็นเจ้าเวรนายกรรม ต่อผู้ที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินกันทั้งน้อยใหญ่ แล้วภาวนาพุทโธไว้เถิด ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจ ไม่หมดอายุก็จะสวัสดี หมดอายุไปก็จะไปดี ปฏิบัติธรรมอย่าข้ามขั้นตอน อย่าย้อนความหมาย พระพุทธองค์ทรงประกาศหลักธรรม หลักสำคัญหรือที่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาดังนี้คือ ขั้นที่หนึ่งไม่ทำชั่วทั้งปวง ขั้นที่สองเพียรสร้างความดีให้ถึงพร้อม ขั้นที่สามชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นก็คืออยากเป็นคนปกติต้องละความชั่วให้ได้เสียก่อน เมื่อละชั่วแล้วก็ต้องเพียรพยายามสร้างสมคุณงามความดี และคนที่ทำความดีสะสมไว้มากมายนับชาติไม่ถ้วน เรียกว่าเกิดเป็นบารมี แล้วก็ไม่เอ่อแล้วก็ต้องไม่หยุดอยู่แค่ความดี เพราะขั้นสูงสุดคือชำระดวงจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ติดข้องใดๆในโลกี สามารถเข้าสู่โลกุตระ แต่เวลานี้คนที่อยากปฏิบัติธรรม มักเข้าใจผิดว่าฆราวาสหรือผู้ครองเรือนปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องหลีกหนีครอบครัวไปไกลๆ จึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ บางรายทิ้งลูกอ่อนเพิ่งคลอดได้สองเดือน ไว้ให้ยายซึ่งแก่ชราแล้วเลี้ยงแทนเป็นต้น ชีวิตคนเราทุกคนย่อมมีทั้งดีและไม่ดี ย่อมมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันทุกตัวตน จะมีสุขจะมีทุกข์อยู่ที่ตัวของเราเป็นผู้กระทำ มิใช่เวรกรรม เวรกรรมก็คือผลของการกระทำของตัวเราเอง มนุษย์ทุกคนชอบอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งที่มีเวลาเท่ากันทุกคน มนุษย์เอ๋ย เลิกอ้าง เลิกโทษนั้น โทษนี้สักที หันมามองตัวเองแล้วแก้ไข ปรับปรุง ทำดีได้ดี เชื่อมั่นในคุณงามความดี ชีวิตนี้ก็สดใส ความสุขความทุกข์อยู่ที่ใจถามใครทำไม ถ้าไม่คิดแก้ไข อย่าลืมบุญคุณ อย่าลืมพ่อแม่ ชีวิตนี้จะไม่แย่ หมั่นสวดมนต์สร้างกุศล แล้วผลบุญจะไปไหน สวดมนต์ไหว้พระเป็นธรรมประจำชีวิต เป็นข้อคิดประจำชีวิต เกิดผลผลิตเพื่องอกงาม สร้างความดีให้แก่ตน ผลกำไรเป็นความดีเพื่อมอบให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ร่วมโลก ได้อยู่ด้วยความมีโชคดีทุกๆท่าน ขอให้ท่านพร้อมสมาชิกในครอบครัว ได้สวดมนต์กันทุกคน ทุกครอบครัว เพื่อเป็นมงคลในชีวิต จะเกิดฐานะดี มีปัญญา จะได้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิต ขอให้ความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับท่านและครอบครัวของท่านทุกท่านเทอญที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ และเป็น เอฟ ซี ของเอ่อช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าสี่ และผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าสี่มาโดยตลอด ขอให้จงรับเอาส่วนบุญส่วนกุศล และขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เอ่อกับครอบครัวของท่านตลอดไปในทุกวันและเวลานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ